อ่าสวัสดีครับนักศึกษา อันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยที่หนึ่งเนาะแต่เรามาบรรยายในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อเลยเนาะอาจารย์ขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนเนาะ อ่าโอเค อันนี้ก็สไลด์ของเราเนาะที่ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้เรากำลังพูดถึงรัฐกับการบริหารการพัฒนานะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะวิชาเดิม แต่ว่าเราก็ ลงลึกขึ้นนะครับ เราอาจจะมีคำอธิบายอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ สาระการเรียนรู้ในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือรัฐกับการบริหารการพัฒนา คือเนื่องจากว่าสาระมันเยอะนะครับ คือแค่หัวข้อสั้นๆเนี่ย มันกระจายเรื่องได้เยอะมากเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อนักศึกษาเรียนหัวข้อสั้นๆนี้แล้ว คือรัฐกับการบริหารการพัฒนาปั๊บเนี่ยอาจารย์คาดหวังว่าให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องกับการบริหารการพัฒนาของรัฐ คือคือรู้เบื้องต้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ ในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมารู้ว่าถ้าเราพิจารณาคำว่ารัฐกับการบริหารการพัฒนาเราต้องคิดถึงอะไรบ้าง อย่างแรกสุดนะครับ โดยที่ยังไม่มีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย แต่มันมีอธิปไตยละคือสมมติว่ามันมีอธิปไตยหรือมีเขตแดนของรัฐแล้วเนี่ย เราต้องพิจารณาทรัพยากรทางกายภาพของรัฐก่อน ว่าในในแผ่นดินเนี้ยมันมีทรัพยากรอะไรบ้าง มันมีภูเขา มันมีแม่น้ำ มันมีอะไรแร่ธาตุทองคำน้ำมันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้คือเราพิจารณาเบื้องต้น ต่อมาเราพิจารณาภูมิรัฐศาสตร์นะครับ geopolitics นะครับว่าเอ๊ะมันเป็น landlock ไหม เช่นประเทศลาวเนี่ยเป็น landlock ก็คือไม่ไม่ติดทะเล หรือว่ามันติดทะเล หรือมันมีเมืองท่า หรือว่าท่าเรือมันเป็นน้ำตื้นน้ำลึกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือการพิจารณาภูมิรัฐศาสตร์ ปัจจัยข้อแรกเนี่ยเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนยาก คือเป็นปัจจัยที่เป็นคุณลักษณะจำเพาะ หรือว่าเป็น characteristic ของรัฐนั้นๆ ใช่ไหมครับ เปลี่ยนแปลงยากไม่ได้นะฮะ ต่อจากนั้นที่มันเปลี่ยนแปลงได้ก็เป็นเรื่องของคนนี่แหละ ก็คืออุดมการณ์ของรัฐ ideology ของรัฐนะครับ ideology นี่เป็นคำใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดไปพูดในเชิงรัฐศาสตร์นี่กว้างขวางมากเลย เราก็ย่อยคำว่า ideology เนี่ยมาเป็นกรอบแนวคิดหลักแล้วกัน approach ของรัฐนั้นๆนะ approach คือแนวทางนะครับ ถามว่าแนวทางนั้นคืออะไร อุดมการณ์และกรอบแนวคิดหลักเนี่ยมันสะท้อนออกมาในรูปอะไร อุดมการณ์นี่มองไม่เห็นนะ กรอบแนวคิดหลักก็มองยากนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สองอันเนี้ยมันสะท้อนออกมาเป็นระบบกับระบอบครับ ทีนี้ระบบกับระบอบเนี่ยมันจะมีสองแบบอีกนะว่าระบบระบอบของรัฐเนี่ยมันจะมีโดยนิตินัย นิตินัยคือตรามาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าประเทศไทยเนี่ยนะเป็นอะไรนะระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างเงี้ย ตัวนี้คือนิตินัย ทีนี้ในพฤตินัยล่ะอ่าพฤตินัยคือชื่อลายลักษณ์อักษรมันอย่างนั้นน่ะแต่ระบอบหรือระบบของรัฐที่มันเป็นการปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์นะสิงคโปร์เขาก็เป็นประชาธิปไตย แต่เราก็มีข้อวิจารณ์จากนักรัฐศาสตร์ว่า สิงคโปร์เนี่ยเป็นอำนาจนิยมอ่อนๆไอ้อำนาจนิยมอ่อนๆเนี่ยคือเป็นอะไรฮะเป็นพฤตินัยของเขาหรือแม้กระทั่งประเทศรัสเซีย ประเทศรัสเซียเป็นอะไรทุกวันนี้ เป็นประชาธิปไตยแต่เป็นยังไงครับปูตินนี่มีอำนาจมากเลยนะครับเป็นอำนาจนิยมอ่อนๆเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นพฤตินัยของเขา นะครับในประเด็นถัดไปเมื่อเราพูดถึงภาพใหญ่ของของสิ่งที่ไหลเวียนอยู่ในกรอบที่เป็นการวางระบบของรัฐแล้วเนี่ย คุณภาพของประชาชนในรัฐล่ะ คำนี้หมายถึงว่าความรู้ที่ไหลเวียนในรัฐนะฮะคือประชาชนรู้แค่ไหนประชาชนรู้ในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในรัฐในทุกๆแง่มุมแค่ไหน นะอันนี้ประเด็นหนึ่ง ต่อจากนั้นคือประเด็นที่นโยบายสาธารณะ ที่รัฐให้เนี่ยในฐานะการนำไปใช้จริงหรือที่เราเรียกว่า policy implementation หรือการสะท้อนนะฮะ consistency แปลว่าความคงที่คงตัวนะครับของ input process output feedback ของระบบอะนะครับก็คือว่า นโยบายที่เขาให้มันเนี่ยมันเกิดจาก input จากประชาชนไหม แล้ว process มันถูกกฎหมายหรือเปล่า process มันน่าเคลือบแคลงไหม output ออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วเมื่อบังคับใช้ไปแล้วเนี่ยประชาชนคิดอย่างไร อันนี้คือการมองในเรื่องของการเอาไปใช้นะครับ มากไปกว่านั้น ในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยนะมีโควิดมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมองถึงการปรับตัวของรัฐให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง คำว่าการเปลี่ยนแปลงในทางรัฐศาสตร์ใช้หลายคำมากเลยใช้คำว่า shift ก็ได้คือแบบเปลี่ยนความคิดครั้งใหญ่เลยเราเรียกว่า shift หรือ change change นี่คือกระแสความเปลี่ยนแปลงมันพัดเข้ามาแล้วต่อมาคำว่า change นี่มันไม่หนำใจแล้วมันมันเปลี่ยนไม่ธรรมดามันต้องเอา disrupt นะคือเปลี่ยนพลิกผันนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็มีผลมากเลยว่ารัฐมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับต่างๆนะ มากไปกว่านั้น การวัดผลและประเมินผลนโยบายเราเป็นยังไงนะครับ policy evaluation คือนโยบายที่ทำไปแล้วเนี่ย มันเกิดประโยชน์ไหมอย่างไรนะครับ และสุดท้ายคือการวิพากษ์ critical thinking แล้วก็กระบวนการเคลื่อนไหว movement เพราะฉะนั้นตอนถ้าเราจะพูดรัฐกับการบริหารการพัฒนาอันดับแรกสุดเนี่ยเราต้องพิจารณาพวกนี้ก่อนเลย เราถึงจะรู้ว่ามันจะต้องบริหารยังไงนึกออกไหมเป็นข้อมูลนะนะครับเพราะฉะนั้นรัฐในแต่ละรัฐเนี่ยจะมีข้อมูลที่อาจารย์วางไว้เนี่ยแตกต่างกันหมด แล้วมันก็จะนำไปสู่ภาพบั้นปลายของการพัฒนาด้วยว่ารัฐนั้นจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบั้นปลายที่ว่านี้ครับ โอเคนะอันนี้โดยโดยกรอบของการวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะเรียนที่มาที่ไปหน่อยว่ามันไล่ลำดับไล่เรียงมายังไงคืออาจารย์จะยังเข้าไม่เข้าไปแตะลึกนะฮะเพราะหัวข้อนี้คือเราต้องการให้เห็นพลังของรัฐกับการบริหารการพัฒนาว่ามันรัฐมีตัวตนอยู่นะและรัฐเนี่ยมันมีผลต่อการบริหารการพัฒนาอันนี้คือตัวตัวแรกๆที่อยากจะให้รู้ก่อน นะเป็นเบื้องต้นนะ โอเคใน สไลด์นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปพูดตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมาเรื่อยลงมาจนถึงรัตนโกสินทร์หรือสมัยไหนสมัยยุคหินอะไรเงี้ยนะ มันก็จะกว้างมากเลยเพราะทุกทุกทุกกิจกรรมของทุกยุคอ่ะมันก็มีการบริหารถูกไหม และทุกกิจกรรมของทุกยุคมันก็มีการพัฒนาทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเพื่อให้ประเด็นมันกระชับเนี่ยเราจะพิจารณาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาก็เยอะแล้วนะ หนึ่งเก้าสี่ห้า ลบด้วย เอ่อ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าภาพหลักเลยนะพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเนี่ยหลังนิวเคลียร์ลงที่ฮิโรชิมาและนางาซากิเนี่ยนะครับ กรอบแนวคิด นะครับที่มาจาก political doctrine เนี่ยก็คือกรอบแนวคิดที่มันมาจากลัทธิความคิดทางการเมืองนะครับยกตัวอย่างเช่นลัทธิฟาสซิสต์นะครับลัทธิคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีอิทธิพลน้อยลงต่อการพัฒนาอ่อนลงเรื่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆนะครับยิ่งหลังสงครามเย็นอันนี้หลังสงครามโลกนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พอหลังสงครามเย็นก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆลงไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลน้อยเข้าไปอีกนะฮะก็นักวิชาการของไทยเราเองเนี่ยเช่นอาจารย์ธีระก็เสนอว่า ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยุทธศาสตร์การพัฒนาเนี่ยมักจะเป็นไปในสองลักษณะ คือหนึ่งรัฐนำการพัฒนา คืออะไรรัฐการนำการพัฒนาคือรัฐมีการวางแผนจากส่วนกลางมีกรอบกำหนดให้ว่าเราจะพัฒนาอะไรในปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยนะครับการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานการพัฒนาอุตสาหกรรม อันนี้คือรัฐนำการพัฒนานะแต่คำว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยอาจารย์วงเล็บไว้ว่าเดี๋ยวสักพักอาจารย์จะสอนเรื่องทฤษฎีลำดับขั้นของรอสทาว การพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ใช่มีแต่ด้านที่ดีอย่างเดียวมันมีด้านที่มีข้อสังเกตด้วย นะครับในลักษณะที่สองคือเสรีนิยมนำการพัฒนานะครับเสรีนิยมเนี่ยมัน ทำให้เกิดการเปิดเสรีด้านการค้านะครับการรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมนะส่งเสริมการลงทุนการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจก็คือการแปลจาก ของรัฐเนี่ยมาเป็นรัฐวิสาหกิจหรือจากรัฐวิสาหกิจให้มาเป็นสัดส่วนที่เอกชนดำเนินการมากขึ้นการเปลี่ยนมาเป็นองค์กรมหาชนนะครับการปฏิรูประบบภาษีแล้วก็การมีมาตรการทางวินัยการเงินการคลังประเทศเราก็มีนะมีพรบที่มาบอกว่าห้ามกู้เงินเกินเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เนื่องมาจากแนวคิดเสรีนิยมนำการพัฒนาทั้งสิ้น นะแสดงว่าหลังสงครามโลกมามีสองอันนะครับมีรัฐนำการพัฒนากับเสรีนิยมนำการพัฒนาเนาะ ต่อจากนั้นเราย้อนอดีตไปนิดนึงนะครับ คือ หนึ่งเก้าสี่ห้า นี่ก็เก่าแล้วเนาะ หนึ่งเก้าสี่ห้าบวกห้าสี่สาม เนาะ ทีนี้พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองไม่นานเนี่ยประธานาธิบดีเฮนรี่ทรูแมนนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีคำประกาศนะครับสี่ข้อคือโดยเนื้อหาของคำประกาศก็ประมาณเสรีนิยมมาแล้วว่าจะช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นยุคสมัยแห่งการพัฒนา พอหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับประมาณอีกเกือบสิบปีเนาะก็จะมีนักวิชาการ ที่มีแนวคิดคล้ายกันในเรื่องการพัฒนาประเทศด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมหมายความว่า เขาคิดเหมือนกันเลยว่าประเทศต่างๆในโลกเนี้ยจะพัฒนาได้ก็ด้วยมีการพัฒนาเทคโนโลยีว่างั้นแหละซึ่งเทคโนโลยีก็มีรูปปรากฏในรูปของ industrialize นะครับ industrialization แปลว่าการเปลี่ยนให้เป็นอุตสาหกรรมนะครับ Rostow นะครับได้เสนอตัวแบบที่โด่งดังเนาะโด่งดังนะครับ Rostow Stage of Growth เนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มี ห้า ลำดับขั้น และแกมาเพิ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะผ่านไปอีกสิบปีแกมาเพิ่มซึ่งซึ่งถ้าเราไปดูในหนังสือบางเล่มอาจจะยังไม่ได้อัปเดตจริงๆมีหกแล้วนะแต่ว่าที่เราเรียนๆกันนะมีห้านะครับก็คือหนึ่งมี traditional society ก็คือสังคมแบบดั้งเดิมเลยเป็นเกษตรว่าอย่างนั้น สองคือ the precondition for take off นะครับสังคมก่อนเงื่อนไขการพัฒนาและสามคือ the take off นะครับสังคมกำลังพัฒนา สี่ the drive to maturity นะครับสังคมพัฒนามั่นคงนะครับ maturity เนี้ยบางท่านเขาแปลว่าวุฒิภาวะแต่อาจารย์มองว่ามันเป็น maturity ในทางเศรษฐศาสตร์เนาะเศรษฐศาสตร์ maturity แปลว่ามั่นคงนะครับห้าคือ the age of mass consumption ก็คือสังคมการบริโภคขนาดใหญ่ Rostow ก็มองว่าเออ มันน่าจะจบลงที่ตรงนี้ละพัฒนาสุดแล้วไงสังคมบริโภคขนาดใหญ่เป็น mass consumption ละแต่ต่อมา mass มันไม่ mass แล้วนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แกก็เลยเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือ the search for quality ก็คือสังคมแห่งการมองหาคุณภาพนะครับแสวงหาคุณภาพอะไรแบบนี้เพราะว่า mass consumption เนี่ยมันเป็นมุมมองเชิงปริมาณนะครับพอมันมาเป็น search of quality ก็คือเป็นการมองหาคุณภาพมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น ความคิดของ Rostow เนี่ยมีผลอย่างยิ่งเลยนะฮะต่อการพัฒนา เศรษฐกิจในแต่ละประเทศในยุคแรกๆแล้วบางทีมันก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยโอเคนักนะฮะเราก็มาดูกันต่อไปเนาะ ทีนี้มาดู Rostow State of Growth ที่ว่านี้นะครับกับการพัฒนาประเทศไทยนิดหนึ่งถ้าเราเอาบวกกันนะครับหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยบวกสองเอ่อบวกห้าสี่สามเนี่ยมันก็คือจะอยู่ในช่วง เอ่อ ก่อนก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่ นิดหน่อยใช่ไหมครับปี สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยมัน หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ ซึ่งในขณะนั้นในบริบทของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยปกครองภายใต้รัฐบาลสฤษดิ์นะครับ ก็คือ ปี สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ก่อรัฐประหารนะครับปี สองพันห้าร้อยสอง จอมพลสฤษดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่ ประเทศไทยมีแผนพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติหรือที่เราจะเรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง นะครับมี ความคิดเรื่องน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการพัฒนาตามแนวทางของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากสหรัฐด้วยนะในช่วงนั้นนะครับ มันคือการพัฒนาจาก traditional society ตามแบบของ Rostow ไปสู่ the precondition for takeoff เป็นครั้งแรก หมายถึงในยุคนั้นเราเปลี่ยน คือน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกก็แปลว่าเราตัดเราตัด ถนนลงไปในภูเขา เอาประปาเข้าไปเอาไฟเข้าไปทำให้สังคมเกษตรเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของผลกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้นะครับ คงจะเห็นแล้วล่ะว่ามันจะเกิดข้ออะไรตามมาเนาะ วันนี้ต่อมา เอ่อพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถูกตั้งคำถามเนาะไม่เฉพาะแต่ในประเทศไทย ประเทศไทยและประเทศกำลังพัฒนาก็ถูกตั้งคำถามหมดเลยว่าเราตกอยู่ภายใต้วาทกรรมการพัฒนาหรือเปล่าหมายความว่า สหรัฐเขาบอกให้เราทำอย่างนี้เราก็ทำแต่พอเราทำเสร็จแล้วมันก็เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาเกิดการเข้ามาของนายทุนเกิดอะไรต่อมีอะไรทำให้ประเทศมัน ปั่นป่วนไปหมดเลยนะก็จะมีนักทฤษฎีนะครับ เอ่อก็ชื่อแฟรงค์นะครับแฟรงค์นะครับแฟรงค์ก็เสนอแนวคิดอันหนึ่งขึ้นมาคือ the development of other development นะครับถ้าพูดง่ายๆคือ การพัฒนาที่มันทำให้ด้อยพัฒนา คือคือเราพูดกันว่าการพัฒนามันทำให้ดีขึ้นใช่ไหมแต่ว่าพอทำไปจริงๆแล้วพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาถนนถนนอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันแย่ไปกว่าเดิมว่างั้นทำให้สังคมมันแย่กว่าเดิมถนนอาจจะมีแต่นิสัยคนแย่ไปกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อเขาเริ่มต้นด้วยความคิดแบบนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆจนถึงทฤษฎีที่ชื่อว่าทฤษฎีพึ่งพิงนะ dependency theory นะครับ คือทฤษฎีนี้มองทุนนิยมในแง่ลบมองว่าทุนนิยมในกีดกันและกดขี่ประเทศโลกที่สามทำให้มันเกิดความด้อยพัฒนาขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้แม้ว่าจะมีจุดเริ่มต้นที่ดีมีมุมมองที่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นนามธรรมมากเกินไปสุดท้ายทฤษฎีนี้ก็ อ่อนกำลังลงคือมันเป็นนามธรรมมันไม่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกประเทศตอนนี้รู้แล้วว่าการพัฒนาแบบ แบบ Rostow นี่ไม่ค่อยโอเคละมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาเนาะ ต่อมาในคริสตศตวรรษนะครับ โทษคริสตทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับก็เลยมีการใช้ความคิดรัฐนำการพัฒนา มีการวางแผนมากขึ้นนะครับมีการดำเนินแนวนโยบายต่างๆและในอีกมุมหนึ่งก็คือดำเนินแนวนโยบายที่ผิดพลาดต่อเนื่องมาจากยุคของ Rostow ก็ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดภาระทางงบประมาณแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกลุ่มผลประโยชน์เพราะฉะนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยหลายๆประเทศที่ไม่ใช่ประเทศที่พัฒนามายาวนานแล้วเนี่ยเกิดความปั่นป่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเราก็เหมือนกัน นะครับก็เกิดความปั่นป่วนเพราะว่ามัน ยังไม่เข้าใจว่าการพัฒนานั้นมันคืออะไร ตกลงการพัฒนาต้องการวัตถุเหรอ หรือการพัฒนาต้องการความรู้ การพัฒนาต้องพัฒนาทุนมนุษย์ หรือการพัฒนาต้องการพัฒนาทุนที่เป็นตัวเงินแบบนี้นะครับ โอเค อาจารย์ก็รวบรัดเนาะ ก็ จากนั้นเนี่ยพอหลังจากพัฒนาเมื่อกี้ปุ๊บก็ สู่การพัฒนาสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็จะมีแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวของนักเศรษฐศาสตร์ประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งก็จะมีกลไกระหว่างประเทศเนี่ยช่วยเรียกร้องแล้วก็จัดระเบียบในเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกนี้ทั้งหมดเลย และตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา พอในปี สองพัน เราก็มีการกำหนด เอ็ม ดี จี เอส ก็คือเป้าหมายการพัฒนาสหัสวรรษ แล้วก็ มาต่อเนื่องเลยอีก สิบสอง ปีก็มีการประชุมที่ริโอที่บราซิลนะครับ แล้วปี สองพันสิบสาม ก็มี ยู เอ็น General Assembly ก็คือการประชุมใหญ่ สหประชาชาตินะครับ ก็มีการกำหนด เอส ดี จี เอส หรือว่า Sustainable Development Goal เดี๋ยวเรื่องพวกนี้เราจะเรียนลงลึกไป อันนี้คืออาจารย์ได้เห็นในภาพรวมว่ามันไหลมายังไงนะ มันไหลมายังไงเนาะ โอเค เรามาดูการไหลของมันนะฮะ ภาพรวมของรัฐและการพัฒนาเนี่ยเราจะดูการไหลของมัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดนะครับ สงครามเย็นเริ่มก่อตัวขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ทรูแมนประกาศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รอสเทามี State of Growth ห้า ขั้นใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เอาไปพัฒนาประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย ประเทศไทยก็ได้รับผลแป๊บเดียวเองนะ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่ปีนะฮะ แฟรงก์ก็เสนอว่ามันเป็น the development of other development นะครับ การพัฒนาแบบแนวคิดให้มันไปทางอุตสาหกรรมมากเป็น industrialize เนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้มันพัฒนาอย่างแท้จริงได้ สังคมอาจจะเกิดอาชญากรรมนู่นนี่นั่น วัตถุมีก็จริงแต่จิตใจเสื่อมทรามลงแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็เลยเกิดการก่อตัวของแนวคิดที่ชื่อว่าทฤษฎีพึ่งพิง แล้วก็มีการวิพากษ์ระหว่างนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่อย่างไรก็ตามฮะ ทฤษฎีนี้ก็ตกลงไป ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็กลับมาที่เอารัฐนำการพัฒนาเหมือนกัน ก็คือเหมือนเดิม แต่ว่ารัฐนำการพัฒนาอันเนี้ยมันก็ยังมีการวางแผนมากขึ้น มีการมองมากขึ้น มีการทำอะไรต่อมีอะไรมากขึ้น แต่ต่อมาเมื่อรัฐลงมือทำแล้วก็เกิดปัญหา ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาอะไรตามเดิมนั่นแหละ มันก็เลยจะต้องมีการพัฒนาแนวคิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็คือแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียว The Green Economy ขึ้นมานะครับ ผ่านไปอีก สิบ ปี ก็ไปไม่รอด โลกก็ไปไม่รอด มันก็เกิด climate change เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เกิดภาวะอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย ก็เลยจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายสหัสวรรษขึ้นมานะครับ ก็คือ Millennium Development Goals ใน ในปี สองพัน และต่อมาบวกเข้าไปอีก สิบสอง ปีก็มีการประชุมที่ริโอเนาะ แล้วก็เป็นปี สองพันสิบสาม มีการประชุมที่สหประชาชาติ มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็คือ เอส ดี จี Sustainable Development นะครับ อันนี้ก็คือการเดินทางของรัฐกับการพัฒนาว่ารัฐไทยเราหรือรัฐอื่นๆด้วยเนี่ย เขาก็เดินทางเปลี่ยนวิธีการมองในเรื่องการพัฒนามาเป็นลำดับลำดับลำดับแบบนี้ครับ นี่คือจุดประสงค์ที่ต้องการให้เรียนรู้ก่อนว่าการพัฒนาที่เราพูดกันเนี่ยมันมี ส่วนย่อยนะครับมี part มี section ที่เราต้องมามองกันเราต้องไปหยิบว่าไอ้นโยบายที่เรากำลังมามองว่ามันเป็นการพัฒนาเนี่ยมันอยู่ช่วงไหน มันมีความคิดอะไรและอะไรคือผลที่ตามมายกตัวอย่างเช่นการตั้งโรงงานติดแม่น้ำเนี่ยมันมาช่วงไหนแล้วมันทำให้เกิดผลกระทบอะไรแล้วมันต้องยกเลิกได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะได้เพิ่มพูนความรู้ของนักศึกษามากขึ้นเนาะ ครับก็เดี๋ยวเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมทำ post test ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอเคเนาะ